สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะนำเสนอพระคาถากวักเงิน เพื่อเรียกเงินเรียกโชคเรียกทรัพย์ มีกินมีใช้ไม่ขัดสน ซึ่งพระคาถานี้บางครั้งก็เรียกว่าพระคาถาเรียกเงิน ในการท่องว่าพระคาถากวักเงิน ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ และตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และว่าต่อด้วยพระคาถากวักเงิน เก้าจบ โอม มหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาราโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาราโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาราโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาราโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาราโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาราโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาราโภ โชคะวันตัง เอหิจงมา ธนะปาตัง มากะมายัง อัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง การที่ท่านจะท่องว่าพระคาถาใดๆให้เกิดความสำฤทธิ์ผล ท่านจะต้องเชื่อถือศรัทธาในพระคาถานั้นอย่างแน่วแน่ ประกอบกับการสร้างบุญสร้างกุศล หมั่นเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์และโลกของวิญญาณ มีความกตัญญูต่อบุพการี ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณ ความโชคดี ความดวงดี เงินทองก็จะไหลมาสู่ตัวท่านอย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถากวักเงินนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ เพื่อเป็นทางเลือกในการท่องว่าให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ และการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ เพื่อเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา ตลอดจนการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ